วัยเดียวกันด้วย
ร้องทำไงลูกกูเนี่ย แม่ไม่เคยอุ้มเลยอุ้มแต่หลานเนี่ย พวง
อ้า
ลูกมึงอยู่นี่นั่นน่ะหลาน
ว อ้าว อ้าว
เกิดมาทำไมลูกเนี่ย
นั่นมันลูกมันน่ะ
มึงเกิดมาเนี่ยแม่ไม่เคยดูแลไหมเนี่ย
เอา
ฮะ
ก็กระ
หน้าตาเหมือนกูอย่างกับแกะเนี่ย
แม่ปากห้อยเหมือนมึงแหละ อ้าว
ลูกโอ้นอนลูก
ไอ้หนูลาย
เออ
อุ้ยตาแป๋วใช่ลูก
แม่ไม่รักแต่ก็ยังมีพ่อรักนะลูกนะอุ้ยตาสีฟ้าหน้าเหมือนแม่ปากเหมือนพ่อเลยนะลูก
อ้าว
ตัว หลานอ้อนไหมอะ
ต้องมีมั่งละเนาะ
ตัว
มันก็ต้องมีอ้อนมีอะไรมั่งละเนาะ
ทุกวันนี้ต้องมีความสุขนะ
หารถเร็วหารถเร็ว
ดูแลบ้างลูกอะเป็นลูกของเรา
จ้าพี่ ฉันดีใจนะที่พี่กลับเนื้อกลับตัวเป็นคนดีๆเราปลา
ตอนนี้พี่
กำนันวัง
ก็ไม่กินนะ
ไม่เมาแล้ว
กำนันวังอยู่หรือเปล่า
นี่ใครมาเรียกพ่ออะ พ่อไม่อยู่ครับเชิญเข้ามาก่อนครับ
ข้าขอเข้าด้านในหน่อยแล้วกัน
เชิญจ้าเฮ้ยมาหาพ่อหรือเปล่านะพี่ ฮะ
ข้าเป็นทหารในเมืองหลวง เป็นทหารของท่านเอกาทศรส ข้าอยากจะรู้ว่า เจ้าเวียดอยู่หรือเปล่า
ข้านี่แหละไอ้เวียน
ดีแล้วเจ้าเวียดเป็นคำสั่งของพระองค์ท่านให้มานำตัวเจ้าเข้ายังเมืองหลวง
สั่งจับ
อีกครั้งละแสน
ดีด้วย
ในที่สุดก็
ดูแลลูกดีด้วย ดูแลลูกด้วย ดูแลลูกด้วย ห่วง ห่วง
ขอตัวก็เรียกปากพวง
ทำไมคนในเมืองมาเป็นคนในครอบครัวกันเลย แม่จะเลี้ยงลูกเอง กูจะตั้งชื่อลูกกูว่าไอ้เวียง
คำสั้นๆหัวขาดแล้ว